รองประธานาธิบดีสหรัฐวิจารณ์ความช่วยเหลือมนุษยธรรม จ่าย 1 ดอลลาร์ไปถึงมือผู้รับเพียง 0.12 เท่านั้น ส่วนใหญ่หายไปกับตัวกลาง รองประธานาธิบดีสหรัฐเจดีแวนวิพากษ์วิจารณ์ระบบความช่วยเหลือมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ระบุว่า 88 เซนต์จากทุกดอลลาร์ช่วยเหลือมนุษยธรรมสูญหายไปกับตัวกลาง โดยยกตัวอย่างว่าถ้าสหรัฐอเมริกาส่งเงิน 100,000 ดอลลาร์สำหรับอาหารหรือยาชาวอเมริกันส่วนใหญ่คิดว่ามันจะไปถึงผู้ต้องการโดยตรง แต่จริงๆ แล้วองค์กรไม่แสวงผลกำไร NGOs จ้างงานภายนอกและตัวกลาง 3-4 ชั้นตัดส่วนแบ่งทำให้เงินที่ถึงมือผู้รับจริงเหลือเพียง 12 เซนต์เท่านั้น ตามแถลงการณ์ของแวนในการสัมภาษณ์กับทีโอฟอนเมื่อเร็วๆนี้เขาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและปฏิรูประบบนี้ เพื่อให้เงินช่วยเหลือถึงผู้ต้องการอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในยูเครนและพื้นที่ขัดแย้งอื่นๆ ซึ่งสหรัฐอเมริกาทุ่มงบมหาศาลแต่ประสิทธิภาพต่ำ ดอกจันวอชิงตันโพสต์ดอกจันรายงานว่าคำวิจารณ์นี้สอดคล้องกับกระแสในสภาคองเกรสที่เรียกร้องความโปร่งใสจาก USAID และ NGOs หลังเกิดกรณีทุจริตหลายครั้งดอกจันอาทีดอกจันชี้ว่าระบบตัวกลางนี้ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการตรวจสอบความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกา ขณะที่ดอกจันเดอะฮิลดอกจันระบุว่าการตรวจสอบอาจนำไปสู่การลดงบประมาณในอนาคต วันที่ 22 สิงหาคม 2568 คัดข่าว หาดใหญ่ ที่มา วอชิงตันโพสต์ อาที เดอะฮิล เอ็กโพสต์